และนี่คือ Self-Love Growth Journey ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ไปพร้อมคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ก็ยังมีใครบางคนที่ดีกว่าเสมอ เขาประสบความสำเร็จเร็วกว่าฉัน เธอดูมีชีวิตที่น่าตื่นเต้นมากกว่าฉัน พวกเขามีทุกอย่างที่ฉันอยากมี ทำไมเราถึงมักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ เราถูกสอนให้แข่งขันมาตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กเราได้รับคำชมเมื่อคะแนนสอบเราดีกว่าใครสักคน และเรารู้สึกผิดหวังเมื่อผลลัพธ์ของเรายังไม่ดีพอ บนโซเชียลมีเดีย เรามองเห็นแต่ชีวิตที่สวยงาม เรามองเห็นแค่ส่วนที่ดีที่สุดของคนอื่น เราเปรียบเทียบตัวเองกับจุดสูงสุดของใครบางคน โดยลืมไปว่าตัวเราเองก็มีเส้นทางที่เป็นของเราเช่นกัน เราคิดว่าคุณค่าของเราขึ้นอยู่กับมาตรฐานของคนอื่น ฉันเองก็เคยคิดแบบนั้น จนลืมไปว่าเราไม่จำเป็นต้องดีที่สุดในสายตาใคร และเรามีค่าตั้งแต่วันที่เราเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ฉันจะไม่บอกให้คุณเลิกมองคนอื่นโดยสิ้นเชิง เพราะบางครั้งพวกเขาอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวไปข้างหน้า แต่ฉันอยากชวนคุณลองเปลี่ยนจาก เปรียบเทียบ เป็นเรียนรู้ หากคุณอิจฉาความมั่นใจของใครบางคน แทนที่จะรู้สึกแย่กับตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ฉันจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้อย่างไรบ้าง หากคุณรู้สึกว่าคนอื่นก้าวหน้าไปไกล แทนที่จะตำหนิตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ฉันอยากพัฒนาตัวเองในด้านไหน และที่สำคัญที่สุด เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย เพราะคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นอันดับหนึ่งของใคร แต่มันอยู่ที่การเป็นตัวเราเองอย่างแท้จริง จำไว้ว่าต้นไม้แต่ละต้นไม่ได้พยายามเป็นเหมือนกัน บางต้นโตเร็ว บางต้นโตช้า บางต้นชอบแดด บางต้นชอบในร่ม แต่มันก็ยังคงเติบโตและงอกงามในแบบของตัวเอง เผื่อว่าวันนี้คุณอาจกำลังต้องการใครสักคนที่เข้าใจ และฉันอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง